ก็สวัสดียามเช้าแล้วครับ เช้านี้บรรยากาศฝนไม่ตกนะฮะ บรรยากาศแจ่มใสครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้ ก็เดี๋ยวมาเที่ยวตกปลากันนะครับ ตอนนี้น้ำทะเลกำลังลงนะฮะยังไม่ขึ้น ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีปลา มีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ มาติดตามรับชมกันครับ หลุดนะครับเพื่อนๆฮะปลาแรกครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ เข้าซากอีกแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ ปลาเก๋าครับ ติดแล้วนะครับ ปลาอะไรฮะ โอ้ยปลาเก๋าอีกแล้วนะครับเพื่อน ปลาเก๋ามาอีก2ตัวแล้วตรงนี้นะฮะ ตัวสวยเลยนะครับ นะฮะ โอ้ ปลาเก๋าอีกแล้วนะครับ3ตัวแล้วนะครับตรงนี้ฮะ เหมือนจะเจอแหล่งปลาเก๋าเลยนะครับตรงนี้ฮะ อะไรฮะ ปลาเก๋าอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นี่ปลาเก๋าทั้งนั้นเลยนะครับ มาอีกตัวนึงแล้วนะครับ สวยแล้วครับ เรา หนักอยู่นะครับตรงนี้ครับ ปลาอะไรฮะโอ้ปลาดุกทะเลนะครับ ปลาดุกทะเลตัวใหญ่นะฮะ นี่ครับปลาดุกทะเลตัวใหญ่นะฮะ ไม่ติดนะฮะเพื่อนนะ ตัวสวยเลยนะฮะ อังเกยครับ ตอนนี้ก็เป็นลมเหนือพัดนะครับ ลมเหนือทิศเหนือทางนี้นะฮะลมเหนือลมหนาวนะครับ เริ่มลงแล้วนะฮะ สวยแล้วครับ อังเกยครับตัวใหญ่นะฮะ ครับ ติดแล้วนะครับ ปลาอะไรฮะ โอ้ยปลาเก๋านะครับเพื่อน ปลาเก๋าตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ ติดนะครับ อีกตัวนึงครับ นะครับ อังเกยนะครับ ตัวสวยเลยฮะ สองคันเลยนะครับ คันนี้ติดหรือเปล่าฮะ ไม่ติดนะฮะ ได้ฉวยสองคันเลยฮะ ไหนแล้วฮะ สวยแล้วครับ เกยตัวสวยเลยฮะ ติดแล้วนะฮะ เน้นหนักเลยฮะโอ้โหปลาเก๋าครับเพื่อน ปลาเก๋าอีกแล้วครับ ปลาเก๋าอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ สวยแล้วนะครับ ปลาเก๋าอีกแล้วนะฮะเพื่อน ขาดแล้วนะครับเพื่อนตัวใหญ่เลยนะครับ ปลาเก๋าอีกแล้วนะฮะ อีกแล้วนะครับ ปลาเก๋าอีกแล้วครับเพื่อนๆตัวใหญ่เลยครับ ฉวยอีกแล้วครับ ปลาอะไรฮะ ปลาเก๋านะครับ ตัวใหญ่อีกแล้วนะฮะ วันนี้มีปลาเก๋าหลายตัวเลยนะครับ เข้าไปพันในซากนะครับ หลุดนะฮะฉวยหนักเลยนะครับ ปลาเก๋าอีกแล้วนะครับเพื่อน นี่เดี๋ยวตรงนี้นี่หลายตัวเลยนะครับปลาเก๋าฮะ เกยครับ อีกแล้วครับ สวยแล้วนะครับ ปลาเก๋าเยอะครับเพื่อนครับ มาอีกแล้วครับปลาเก๋าฮะวันนี้ เพื่อนครับทางหน้านู่นนะครับฝนตกกลางทะเลมาอีกแล้วนะครับ ทั้งแถบทั้งอ่าวเลยนะครับ ข้างหน้านู่นฮะ พายุฝนมาอีกแล้วครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ พายุฝนมาแล้วนะฮะข้างหน้านู่นนะครับ มามืดเลยฮะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ สองฝั่งเลยฮะ ก่อนเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็ใช้เวลาตกประมาณ4 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ได้ปลาหลายตัวนะฮะวันนี้ฮะ ปลาอังเกยตัวสวยๆเนี่ยหลายตัวนะครับ ปลาเก๋าด้วยนะครับ วันนี้มีหลายตัวครับตัวสวยๆเลยฮะ มีปลาดุกทะเลใหญ่1ตัวนะครับ ได้ปลาเยอะนะฮะวันนี้ ก่อนเดี๋ยวกลับบ้านกันครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ